เดี๋ยวผมวันนี้แถมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะเราทำแกงแล้วเราหุงข้าวไปพร้อมกันเลยเราจะทำทุกๆอย่างห้าอย่างนี้ในเวลาเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูว่ากลิ่นของแกงพริกแกงที่เราใส่ไปเนี่ยจะอยู่ในข้าวสวยเราไหมนอกจากที่ทำได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแล้วเนี่ยเราไม่ต้องกลัวด้วยว่าพริกแกงหรือกะทิเนี่ยจะไหม้ติดก้นหม้อต้องคนตลอดเวลาเนาะเราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเลย
อืม
นะโอเคเราเริ่มเลยไหม
ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับผมนะครับเชฟแตงโมสรพลสุพนิชนะครับแล้วก็
ออมค่ะจาก Smile Equipment ค่ะ
ครับวันนี้เรามาเป็น อี พี ที่สี่เนาะร้อยเมนูกับเจ็ดทวีปใช่ไหมครับวันนี้เราก็จะ
ใช่ค่ะ
Okay.
มา อี พี ที่สี่เนี่ยเราจะเริ่มด้วยเป็นเมนูอาหารไทย
โอเคค่ะ อันนี้หนูทำอาหารไม่เป็นเลยเชฟช่วยสอนได้ไหม
นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเออเราจะทำอะไรบ้างเนาะคร่าวๆก่อนเลยเราจะมีสี่แกง
ค่ะ โอเคค่ะข้าวสวย
กับข้าวสวย เราจะหุงข้าวสวยเคยหุงข้าวไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยหุงข้าวก็ไม่เคยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีที่เราทำแบบโดยวิธีการทั่วไปกับวิธีที่จะมาทำในเตาอบ
<laughs>
Rational เนี่ยมันจะมีความยากหรือว่าง่าย
โอเคค่ะ
มากกว่าที่ปกติขนาดไหน
โอเคค่ะ
เนาะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันครับว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับอ่าวันนี้อย่างที่เราคุยกันไว้ว่าอย่างแรกเลยเนี่ย
อืม
เราจะมีเป็นเป็นแกงไทยเนาะซึ่งวันนี้ผมเลือกมาอยู่สี่แกง
ค่ะ อื
นะครับก็อย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นแกงมัสมั่น
ม แกงมัสมั่น
รู้ไหมว่าอาหารอะไรเนี่ยอาหารไทยอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยคืออะไร
ไม่รู้เลยค่ะ
จริงๆถ้าคนทั่วไปก็จะบอกต้มยำกุ้งผัดไทยเอ่อแกงเขียวหวานนะจริงๆไม่ใช่นะเป็นแกงมัสมั่นนะ
อืม อ๋อ
นะฮะเราจะวันนี้เราก็จะมีแกงมัสมั่นเนาะเราก็จะมีพริกแกงนะครับเราจะมีไก่เนาะเราก็จะมีเอ่อหอมใหญ่ที่ใส่มีถั่วเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับรู้ไหมว่าทำยังไงบ้าง
ไม่รู้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะสอนให้แบบง่ายๆเลย
โอเคค่ะ
นะครับอย่างที่สองของเราวันนี้จะเป็นแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
ใช่ไหมครับแกงเขียวหวานเหมือนกันเนาะแกงเขียวหวานเราก็จะมีเอ่อมะเขือเปราะมะเขือพวงใบมะกรูดเนาะแล้วก็จะมีไก่ที่เราเตรียมเอา
ค่ะ
Okay.
ไว้แล้วนะครับอย่างที่สามวันนี้จะเป็นแกงเผ็ดเป็ดย่าง
แกงเผ็ดเป็ดย่างอันนี้ไม่เคยกินเลยค่ะเชฟ
ไม่เคยกินเนาะเดี๋ยววันนี้ได้กินเนาะแล้วเดี๋ยวอร่อยไม่อร่อยก็เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะแกงเผ็ดเป็ดย่างเนี่ยเราก็จะมีเอ่อเป็นองุ่นนะครับเป็นมะเขือเทศราชินีมีเนื้อเป็ดนะครับแล้วก็จะจริงๆเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยชอบใส่ไม่ลิ้นจี่ก็เป็นสับปะรดด้วยนะครับแต่วันนี้เรามี
โอเคค่ะ อืม
Okay.
วัตถุดิบแค่นี้เดี๋ยวเราทำกันแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวลองชิมดูว่า
โอเคค่ะ
รสชาติอาหารเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
โอเคค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่
เนาะต้มข่าไก่ก็จะมีเห็ดนะครับมีข่ามีตะไคร้เนาะมีพริกขี้หนูสวนบุบเรียบร้อยแล้วเนาะมีน้ำมะนาวสดนะครับ
อืม โอเคค่ะ อันนี้เห็ด
อ่า ใช่นี่เห็ด
<laughs>
ก็เดี๋ยวเราเอ่อเราจะทำพร้อมๆกันทุกๆอย่างในเวลาเดียวกันเนาะลองคิดเล่นๆดูนะครับว่าสมมติว่าถ้าน้องออมเนี่ยอยากจะทำแกงสักสี่ชนิดเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ต้องมีหม้อกี่ใบ
ต้องมีหม้อประมาณโอ้สี่ใบเลยใช่ไหม
อ่ะสี่ใบเนาะต้องมีเตาแก๊สกี่หัว
ค่ะ สี่หัวเลย
สี่หัวต้องใช้พื้นที่เยอะไหม
ค่ะ เยอะค่ะก็
หลายเป็นก็ต้องเป็นเมตรอะนะสี่หัว
เยอะอยู่ <laughs> ใช่ค่ะ
เอ่อแล้วก็ต้องคอยยืนผัดพริกแกงใช่ไหมครับต้องคอยดูให้กะทิแตกมันพริกแกงออกอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ เออ
ค่อนข้างที่ต้องเสียเวลาแล้วก็ถ้าทำคนเดียวเนี่ยคิดว่าอาจจะทำลำบากเพราะถ้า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 เราจะทำพร้อมกันเนาะ เดี๋ยวผมวันนี้แถมอีกอย่างหนึ่งไงนะเราทำแกงแล้วเราหุงข้าวไปพร้อมกันเลย
โอเคค่ะอันนี้สอนหนูหุงข้าวด้วยใช่ไหม
เนาะเห็นไหมว่า ถ้าอยากจะสอนหุงข้าวด้วยวันนี้เนี่ยเราจะทำทุกๆอย่างห้าอย่างเนี้ยในเวลาเดียวกัน
อ๋อโอเคค่ะ
โดยที่ออมเนี่ยใส่เข้าไปแล้วออม เล่นโทรศัพท์ก็ได้ทำอะไรก็ได้ เอ่อจะไปแต่งจานจะไปเตรียมเมนูใหม่อะไรก็ได้โดยที่เราไม่ต้องกลัว
อ๋อ อ๋อคือเครื่องนี้ทำพร้อมกันได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ากลิ่นของแกงพริกแกงที่เราใส่ไปเนี่ยจะอยู่ในข้าวสวยเราไหม
โอเคค่ะ
เนาะแล้วก็เอ่อนอกจากที่ทำได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแล้วเนี่ยเราไม่ต้องกลัวด้วยว่าเอ่อพริกแกงหรือกะทิเนี่ยจะไหม้ติดก้นหม้อต้องคนตลอดเวลาเนาะเราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเลย
อืม
นะโอเคเราเริ่มเลยไหม
ได้เลยค่ะ
อ่าอย่างแรกเลยอยากทำแกงอะไรอยากทำแกงอะไร
หิวแล้ว เอาเป็นแกงมัสมั่นก่อนละกันค่ะ
อ่ามัสมั่นโอเคมัสมั่นในเนี้ยผมมีกะทิอยู่แล้วนะ มีกะทิกับน้ำเรียบร้อยแล้ว
อื ม
อ่าอย่างแรกเลยเราใส่พริกแกงเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากัน ตอนนี้เรามีแกงเมื่อกี้ผมใส่ไปอย่างนึงแล้วเนาะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรามีแกงสามชนิดกับข้าวหนึ่งอย่าง
อืม ค่ะ
จะใส่พร้อมกันได้เลย แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยออมลองพิสูจน์ดูว่าในข้าวสวยของเราเนี่ย จะมีกลิ่นแกงเป็ดไหมแกงเขียวหวานไหมหรือแกงมัสมั่นไหมเนาะ
อืมโอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะเอ่อใส่ให้อย่างหนึ่งก่อนเดี๋ยวที่เหลือออมใส่นะเดี๋ยวผมจะเอาข้าวเนี่ยเอาไว้ข้างเอ่อชั้นบนก็ได้หรือชั้นล่างก็ได้เนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ อ๋อคือไว้ชั้นไหนคือก็กลิ่นก็ไม่ตีกันเลยใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะ
ไม่ติดกันใช่ โอเคนะครับในนี้เนี่ยเป็นเมนูผมใช้โปรแกรม iProduction Manager นะครับซึ่ง ผมเอ่อเซตเอาไว้แล้วว่าอย่างนี้เราเห็นเมนูไหมว่ามีแกงเขียวหวานแกงเผ็ดเป็ดย่างแกงมัสมั่นต้มข่าไก่แล้วก็มีหุงข้าวมีห้าอย่างในนี้เนาะเราสามารถทำพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันได้
อืม อืม อ๋อ
เราสามารถ planning ได้ว่าเอ่ออยากทำหุงข้าวอีกรอบนึงตอนห้าโมงเย็นเราก็จัดล่าไว้ก่อนได้เลย
อ๋อคือแผนเวลาไว้ล่วงหน้าได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราจะใส่แกงกับข้าวเลยแล้วกันเนาะ
ค่ะ
หรือว่า ให้ผมใส่หมดเลยหรือออมอยากลองใส่ไหม
อยากลองใส่บ้าง
เดี๋ยวผมให้ใส่อันนึงแล้วกันเดี๋ยวที่เหลือผมใส่ให้เนาะ
โอเคค่ะ เชฟโกหกเหรอคะ
โกหกเรื่องอะไร
<laughs> กลัวกลัวกับข้าวคว่ำอะค่ะ
อ๋อไม่ได้กลัวความ
<laughs> กลัวน้องออมเหนื่อย
เอา ใช่กลัวน้องออมเหนื่อยอ่าตอนนี้มีมัสมั่นเนาะแกงเขียว แกงเป็ด อ่าออมใส่ ข้าวสวยตรงนี้ก็ได้
อืมตรงนี้คือชั้นเดียวกันก็ได้ใช่ไหมคะ
ชั้นลงมาข้างนึงก็ได้อ่าหรือจะชั้นเดียวกันก็ได้ถ้าใส่ได้
เชฟหนูใส่ถูกไหมคะ
ถูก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 เรียบร้อยปิดประตูได้เลย
ชนกัน อันนี้ใส่สนิทแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
Okay.
ดีมากครับ โกรธใครมาปะเนี่ย <laughs> โอเคตอนนี้เนี่ยเอ่อเรามีแกงเขียวหวานใส่ที่ชั้นสองเนาะผมก็จะกดเมนูแกงเขียวหวาน
ค่ะ
อ่าใส่ลงมาเราก็จะมีเอ่อแกงเผ็ดเป็ดย่าง
อ
คู่กับแกงเอ่อต้มข่าไก่
ืม
แล้วก็จะมีหุงข้าว
อืม
เห็นไหมว่าตอนนี้เราทำทั้งหมดเนี่ยห้าเมนูในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
อันไหนเสร็จก่อนเครื่องเขาก็จะดัง เขาก็จะบอกว่าชั้นที่หกเอ่อหุงข้าวได้แล้ว
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็ถึงเปิดเอาข้าวออกมาอ่าระหว่างนี้เนี่ยเราก็มีเวลาว่างที่จะจัดจานทำนู้นทำนี้ทำอย่างอื่นเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ได้ครับ อ่าครับตอนนี้ ดังแล้วน้องออมเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าเรามีเวลาเพียบเลย โอเคอย่างแรกอย่างแรกเนี่ยมันดังพร้อมกันหมดเลยนะเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูแล้วว่าเอ่อหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ อ๋ออันนี้คือต้องรอให้ควันมันออกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่เป็นไอ้น้ำเพราะไอ้น้ำมันแรงมากอ่าน้องออมหยิบช้อนมาเร็ว
อ๋ อ
หยิบช้อนมาเร็วหยิบช้อนมาเร็ว
อีกค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูข้าว
เอากี่คันคะ
ก็ห้าคันก็ได้ครับ เห็นไหมดูข้าวอย่าดูข้าวเราก่อน น้องออมดูข้าวเราเร็ว
ไหนคะ
เห็นไหมว่าข้าวของเราเนี่ยมีความเม็ดเนี่ยเรียงสวยงาม อืม
วี
เห็นไหม เห็นไหมว่าข้าวเม็ดเรียงสวยงามแล้วก็ ไม่ติดกันเลยไม่ติดไม่ติดขอบด้วยเห็นไหม
อ
ไม่มีติดขอบแข็งๆไม่มีเลย
ื ม น่ากินมากอ่ะหนูหิวแล้วค่ะเชฟ
นี่ ไปซื้อข้าวหน้าบ้าน
<laughs>
อ่าโอเคเดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนเนาะ
โอเคค่ะ
อ่าต่อไปมาดูแกงเราดีกว่า เอาแกงอะไรก่อนดี
อ่า
แกงเป็ดแกงเป็ด
เชฟเป็ดโอเคค่ะ หนูก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะเชฟ
อ่าดูแกงเป็ดเห็นไหมว่ามีความแตกมันของกะทิ
อื
โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งผัดนั่งอะไรเลยเห็นไหมนี่
ม ไม่ต้องไปนั่งคนเลยอะเชฟ่
ใช ได้กลิ่นไหม
หอมค่ะ
<laughs> ตอบเหมือนไม่จริงใจเลยอ่ะ
<laughs> หอม
เนาะอ่าแกงเป็ดอย่างที่สอง อย่างที่สามเราเป็นอะไรเอ่ย
อ่า เป็นอันนี้ข่าไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวลองชิมดูเนาะเดี๋ยวลองชิมข้าวเราด้วยว่า เอ
Okay.
อ เขาเรียกอะไรจะมีกลิ่นแกงติดไหม
อืม
น้องออมหยิบใบโหระพากับพริกชี้พริกชี้ฟ้าแดงมาเร็ว อันที่สี่มัสมั่น
ค่ะ
เห็นไหมว่าเครื่องแกงกะทิเราแตกมัน
ค่ะ อ๋อนี่คือแตกมัน
เนาะ น่าทานน่าทานเลย แล้วก็ข้อดีของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผักจะเป็นอะไรเนี่ย เขายังมีความ firm แต่มีความเปื่อย
อ
ถ้าเราไปตั้งหืม้อเนี่ยความร้อนมาจากแก๊สด้านล่างใช่ไหม
ม
มันทำให้
อืม
เอ่อผักของเราหรือเนื้อสัตว์เราเนี่ยเละได้
อืม
แกงเขียวหวาน เนี่ยดูถามว่าดูออกไหมเนี่ยว่าทำจากหม้อก็ต้องต้องผัดกะทิให้แตกมันหรือเครื่องแกงแตกมันเห็นไหม นี่ก็แตกมันเหมือนกันเลย
อืม คือหนูกะปริมาณแตกมัน ไม่ได้อะค่ะ <laughs> กลัวแบบหนูเคยทำแล้วไหม้เลยอะค่ะเชฟ
ใช่ไหมเห็นไหมว่าดูว่าอันนี้เนี่ยเรา
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นไหมดูมะเขือนี่ดู firm ดู
ดูเด้งๆอ่ะ
นิ่มด้วยใช่ อ่าคราวนี้เหลือสุดท้ายโหระพาใส่อะไรบ้าง
โหระพาใส่แกงเขียวหวาน
ถูกต้อง
แล้วก็ อันนี้ใช่ไหมคะ
มัสมั่นเหรอ
มัสมั่นไม่ใส่ค่ะ
เราไปกินที่ไหนมาเนี่ย
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราจะมาขั้นตอนสุดท้ายคือการปรุง โอเค <coughs> เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยหรือหิว
หิวค่ะหิวด้วยอร่อยด้วยค่ะ โอเคเลยค่ะเชฟ
โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาจัดใส่จานกันเนาะลองพี่น้องลองชิมข้าวก่อนลองดูซิว่าข้าวเนี่ยมีกลิ่นของแกงไหมเพราะเราทำพร้อมกันโดยที่ไม่ได้ปิดฝาด้วยนะใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
ไม่อร่อย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีไม่มีความอร่อยเลย
ใช่ไม่มีความอร่อยเลยค่ะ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  ล้อเล่นค่ะเชฟไม่มีกลิ่นแกงเลยค่ะใช่ค่ะ
ไม่มีกลิ่นเนาะ อ่าเห็นไหมว่าเราสามารถทำขนมก็ได้นะ
อืม อืม
เราทำขนมพร้อมกันกับของคาวก็ได้กลิ่นก็จะไม่ตีกัน
อ๋อ อ๋อคืออ๋อทำพร้อมกันได้หมดเลยใช่ไหมพวกแบบ
ใช่อย่างวันนี้เราทำแกงกับข้าวพร้อมกันเห็นไหมว่าเนี่ยกลิ่นไม่ตีกันเลย
อ๋อ อืมพวกเบานงเบานี่ก็ทำได้หมดใช่ไหม
ต้องต้องเป็นหมวดเดียวกันนะต้องเป็นหมวดเดียวกันถ้าเป็นนึ่งก็นึ่งเหมือนกันถ้าเป็นอบอบเหมือนกันแต่กลิ่นไม่ตีกันแน่นอน
อ๋อ โปรแกรมพวกนี้อะค่ะ
อ่า
เชฟตั้งยังไงบ้างอะคะ
ได้เดี๋ยวผมใส่เป็นเอ่อคลิปตอนท้ายให้ดู
ได้ค่ะโอเคค่ะ
ดีไหม ว่าตั้งยังไงว่าเออแล้วมาใช้ใน iProduction Manager ยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามดูนะครับอาทิตย์หน้าเรามาเจอกับ อี พี ห้า เอ่อจะเป็นเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อน
ได้ค่ะ
อาทิตย์หน้าเรามาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณและสวัสดีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่า iProduction Manager นะครับว่าเอออย่างเช่นแกงเขียวหวานเราตั้งยังไงเนาะกดไปที่รูปปากกากระดาษตรงนี้นะครับ แล้วก็กด New Element ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นระบบแมนนวลตรงนี้นะครับ ฟ้าแดงอ่าเราตั้งชื่อก่อนเลย เดี๋ยวผมตั้งชื่อว่าเป็น แกงเขียว หวาน หนึ่ง ถ้าผมมีหลายโปรแกรมเนาะผมใส่เลขหนึ่งก่อน โอเคคราวนี้มันจะมีสล็อตให้เราเลือกว่าลากใส่ลงมานะครับแกงเขียวหวานเนี่ยผมทำแบบ steam เนาะผมจะ preheat ด้วยระบบ steam ครับ เลือก preheat ลากมาที่ช่องที่หนึ่ง ปล่อยครับช่องที่สองปุ๊บเขาจะขึ้นโหลดให้อัตโนมัติเนาะหลังจากนั้นผมจะเลือกโปรแกรม steam ลงมาครับ คราวนี้เรามาเซตค่าตรงนี้กันครับ ผมอุณหภูมิผมไม่เปลี่ยนแล้วผมใช้เก้าสิบเก้าองศาผมทำแกงใช้เวลาสามสิบห้านาที อ่า พัดลมเปลี่ยนไหมถ้าไม่เปลี่ยนก็เลือกแค่นี้ครับสุดท้ายกดติ๊กถูก เรียบร้อยแกงเขียวหวานหนึ่ง สามสิบห้านาทีเก้าสิบเก้าองศาโหมด steam ถ้าเรียบร้อยแล้วให้กดถูกตรงนี้ครับ อ่าโปรแกรมของเราก็จะอยู่ในนี้นะครับแกงเขียวหวานหนึ่งแกงมัสมั่นตะคะเอ่อ ถ้าเราตั้งจะอยู่ในนี้นะครับเป็นเป็น เป็นเมนูคราวนี้ผมก็จะกลับจะจับโปรแกรมทั้งหมดเนี่ยมารวมกันนะครับ ผมก็จะกดบวกเหมือนเดิมครับ new element กดไปที่รูป shopping cart รถเข็นครับ ผมตั้งชื่อว่าเป็น รวม แกง นี่นะครับ เรียบร้อยผมก็จะมาที่รูปปากกาดินสอครับ แมนนวล แล้วผมก็จะเลือกแกงที่ผมเอ่อตั้งไว้ อ่าผมจะมีต้มข่าไก่ผมกดรูปดาว มีแกงมัสมั่นผมกดรูปดาว แกงเผ็ดเป็ดย่างผมกดรูปดาวแกงเขียวหวานหนึ่งที่เราเลือกเมื่อกี้เนาะกดรูปดาวครับทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกมาอยู่ในรูปดาวอันนี้สี่อันสี่เมนูเนาะเรียบร้อยครับกดถูก โอเคคราวนี้เวลาเราจะใช้โปรแกรม iProduction Manager นะครับกดมาที่รูปรถเข็น แล้วก็เลือกไปโปรแกรมที่เราตั้งไว้รวมแกง เขาก็จะเข้ามาที่หน้า iProduction Manager เห็นไหมครับว่ามีที่เราเลือกว่าสีแกงก็จะมีต้มข่าไก่แกงมัสมั่นแกงเผ็ดเป็ดย่างและแกงเขียวหวาน นะครับก็จะอยู่ในนี้แล้วเวลาใช้ก็กดเลือกมาที่เมนูนั้นแล้วก็กดจิ้มมาที่ชั้นที่ว่าง แค่นี้ครับเครื่องเขาทำการ preheat ให้เองอัตโนมัติ